I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
สวัสดีครับผมก้องทรงเอนี่มาพบกันอีกแล้วนะครับผมนี่ วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูง่ายๆเลยนะเพื่อนๆนี่เป็นหมูสามชั้นนะวันนี้เมนูหมูสามชั้นผมจะทำเมนูหมูสามชั้นตุ๋นเบียร์เมียหน่ายนะครับผมนี่เมนูง่ายๆนะครับเราจะมาทดลองทำกันดูนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำเลยนะเพื่อนๆเมนูนี้ผมว่าง่ายๆแล้วผมจะทำแบบว่าน้ำจิ้มซี food ด้วยนะน้ำจิ้มกับซี food ด้วยนะนี่ผมว่านี่หมูสามชั้นนะ ก็ประมาณโลนึง โต๊ะก็เล็กไปหน่อยนะเพื่อนเดี๋ยวหั่นครึ่งก่อน นี่บั้ง แบบนี้ไปเลย นี่นะเพื่อนผมก็บั้งแบบนี้เลยนะ นี่เป็นหมูนะนี่ส่วนเครื่องก็จะมีนี่นะครับผมมีรากผักชีมีกระเทียมแล้วก็มีพริกมีมะนาวนะครับอันนี้ก็ข่าด้วยนะครับเอ้ยอันนี้ขิงนะครับมีขิงแล้วก็นี่ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรผมลืมแล้วก็อันนี้ใบกระวานนะครับแล้วก็ เม็ดพริกไทยดำน้ำตาลนี่น้ำตาลปี๊บนะครับต้นผักชีเอาไว้โรยหน้านะครับผมไอ้ต้นหอมนะครับรากผักชีมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเบียร์ผมมีนะเบียร์อยู่ข้างล่างนะเพื่อนเอาชูไม่ได้ เปิดไฟเบาๆก่อน ร้อนแล้วก็นี่นะครับเอาหนังลงไปจี่ก่อน จี่ให้มันเต็มนะ ก็นี่นะครับรากผักชี มาทุบๆหน่อย ใส่ลงไป กระเทียม ใส่ลงไป แล้วก็นี่นะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่ครับใบกระวาน แล้วก็นี่ครับขิง ใส่ลงมา นี่นะแล้วผมก็จะใส่เบียร์ลงมานะเพื่อน ใช้เบียร์อะไรก็ได้นะเพื่อน พริกไทยดำ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะเพื่อนๆแล้วแต่นะใส่น้ำไปเลยเดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยมาเติมอีกนะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะเพื่อนให้มันท่วม หมู โอเคแล้วผมก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะเพื่อน เพิ่มสีสันหน่อย ซีอิ๊วหวาน ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาไว้นะเราจะตุ๋นไว้ ผมจะตุ๋นไว้ ก็จนกว่าจะได้ที่ให้น้ำมันงวดลงเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเรามารอดูนะ แต่ผมว่าน่าจะต้องเติมน้ำตาลอีกเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ตำ น้ำจิ้มรอนะตอนนี้นี่ผมก็จะตุ๋นไฟประมาณกลางๆนะเพื่อนตุ๋นไปเรื่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะพอใจนะเดี๋ยวผมจะดูโอ้โหแล้วแบบ มันจะนุ่มเลยนะเพื่อน ตุ๋นได้ประมาณนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมตุ๋นต่อไปเราจะมาทำ น้ำจิ้มกันนะเพื่อนๆนี่ก็รากผักชี เอามาซอย นี่คลุกไป นี่คลุกผม แล้วก็กระเทียมใส่เข้าไป เทียมนี่พริกจินดาแดงจินดาเขียวผสมกัน ทำน้ำจิ้มนั้นเพื่อนนี่เรียบร้อยอันนี้ก็เอาลงไปมันต้องเผ็ดถึงจะรสชาติถึงจะซีซาร์ โขลกให้ละเอียดเมื่อกี้ผมเติมเกลือลงไปด้วยนะเพื่อนผมลืมใส่เกลือนะเพื่อน ผมใส่ลงไปแล้วไม่ได้ถ่ายเพื่อนดูนะ ตอนแรกผมลืมใส่นะ แล้วก็อันนั้นเขาเรียกว่าอบเชยนะเพื่อนไอ้ที่เป็นแห้งเมื่อกี้ผมลืม ผงนัวใส่เข้าไปก็น้ำตาลนะครับ นี่ครับผมมะนาว ลองมาซิ่งแน่นอนปลา
เผ็ดเผ็ด
เรียบร้อย โอเคต่อไปก็รอหมูนะครับ ผมจะต้มให้น้ำมันงวดลงกว่านี้อีกนะครับ ไออบเชยพวกอะไรพวกนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใบกระวงกระวานอะไรพวกนี้ใครมีอะไรก็ใส่เข้าไปเอาเป็นตุ๋นน่ะเป็นสูตรของตัวเองมานี่ผมก็ทำมั่วซั่วตัวเหลงไปนะเพื่อนเดี๋ยวจะมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆตุ๋นเบียร์แต่ตุ๋นเหล้ายังไม่เคยนะเดี๋ยววันหลังจะลองใช้เหล้านะเมนูนี้เป็นกับแกล้มนะผมว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเด็ดเลย นี่เพื่อน น้ำก็แบบว่า แห้งลงไปแล้วนะครับ ก็ใกล้ได้ที่แล้วผมก็คิดว่าได้ที่แล้วนะเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานแล้วเสิร์ฟกันครับผมเพื่อนๆ เปื่อยรุ่ยเลยนะเพื่อน นี่ นุ่มเลยล่ะ รับรองว่าซิ่งนี่มาเลยเพื่อนหมูเปื่อยรุ่ยเลยนะเพื่อนลองชิมดู รสชาติก็ออกแบบหวานๆมันจะมีแบบกลิ่นเบียร์โอ้แบบนุ่มละลายเหมือนละลายในปากเลยเพื่อนนี่จิ้มซีฟู้ด มันนุ่มมากเลยเพื่อนรสชาติแบบใช้ได้แล้ว มา แล้วชิมน้ำมันอ่ะ น้ำมันหวาน หวานแล้วเป็นมีกลิ่นของเบียร์ ชิ้นใหญ่ๆเลยเนี่ย หนังมันแบบว่า พอใส่ปากนี่แบบลื่นเลยอะ นุ่มละลายเลยอะเนื้อก็ไม่เหนียวเฟี้ยวเมนูนี้เฟี้ยวลองไปทำตามดูนะเพื่อนผมรับรองเลยว่าซิ่งแน่นอน ทำง่ายๆเพื่อนส่วนคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมหมูตุ๋นเบียร์เมียหน่ายแน่หมูสามชั้นตุ๋นเบียร์เมียหน่ายนะครับผม ก็เป็นเมนูมั่วๆของผมเองนี่แหละครับผมถ้าเพื่อนอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับผม ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย